เราจะไปดูในส่วนของพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะที่ได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์อย่างเมื่อสักครู่นะครับผมก็ได้เกริ่นให้กับคุณผู้ชมทราบแล้วนะครับว่าปีนี้นี่มีพี่น้องประชาชนชาวไทยที่นับถือศาสนาอิสลามเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ณนครมักกะของประเทศซาอุดีอาระเบียนี่นะครับ จำนวน เจ็ดพันสามร้อย กว่าท่านนะครับทุกคุณผู้ชมที่จริงแล้วทางการซาอุดีอาระเบียนี่ได้ให้โควต้ากับชาวไทยมุสลิมไปประกอบพิธีฮัจญ์ณประเทศซาอุดีอาระเบียนี่ในแต่ละปีจำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน คนนะครับแต่ปีนี้มีจำนวนที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าคนซึ่งในจำนวน เจ็ดพัน กว่าคนนั้นนะครับผู้ชมก็มีพี่น้องชาวไทยมุสลิมจากพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน สามพัน กว่าคนนะครับคุณผู้ชมซึ่งในแต่ละปีนะครับผู้ชมครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมานะฮะทางสายการบินไทยก็ได้มีการเพิ่มอำนวยความสะดวกนะครับโดยมีการบริการขนส่งผู้โดยสารนะครับโดยเฉพาะผู้ที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์ณประเทศซาอุดิอาระเบียนี่ มีการนำส่งผู้ประกอบพิธีฮัจญ์ที่สนามบินนราธิวาสแล้วก็ที่สนามบินหาดใหญ่นะครับโดยเบื้องต้นนะครับผู้ชมครับ ที่สนามบินนราธิวาสนี่นะครับผู้ชมครับก็มีสายการบินไทยได้มีการขนส่งผู้ประกอบพิธีฮัจญ์ คือเมื่อวานซืนที่ผ่านมาคือวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะครับผู้ชมที่จริงแล้วในภาคใต้ของเรานี่มีการปฐมฤกษ์ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ โดยขึ้นสายการบินจากสนามบินหาดใหญ่เนี่ยจำนวน สามวันสี่วันด้วยกันตั้งแต่วันที่ เก้า จนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด มีจำนวนสองเที่ยวบินนะครับแล้วก็วันที่ สิบสาม ถึงแล้วก็วันที่ สิบสอง มีจำนวนหนึ่งเที่ยวบินนะครับคุณผู้ชม ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับสายการบินไทยได้นำผู้โดยสารหรือว่าผู้ประกอบพิธีฮัจญ์จากนครหาดใหญ่นี่ลงสู่สนามบินนครมะดีนะห์นะครับคุณผู้ชมแล้วก็วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบสี่ ที่ผ่านมาก็นำผู้โดยสารจากสนามบิน นราธิวาสลงสู่สนามบินนครมะดีนะห์นะครับสิบสาม กับ สิบสี่ จำนวนสองเที่ยวบินต่อวันในส่วนของวันนี้คือวันที่ สิบห้า เป็นวันสุดท้ายจากสนามบินนราธิวาสนะครับมีเพียงแค่หนึ่งเที่ยวบินต่อวันนะครับคุณผู้ชมและนอกจากนี้นะครับก็ยังจะมีอีกนะฮะสายการบินหรือว่าเที่ยวบินที่จะนำฮุจญาตไปยังนครมักกะของประเทศซาอุดิอาระเบียนั่นก็คือวันที่ แปด แล้วก็วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับวันละหนึ่งเที่ยวบินนะครับแต่ว่าสองวันดังกล่าวนี้มีการนำผู้โดยสารหรือว่าผู้ประกอบพิธีฮัจญ์จากสนามบินหาดใหญ่ลงสู่สนามบินเจด้าของเมืองซาอุดิอาระเบียนี่นะครับนี่เป็นเที่ยวบินเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในส่วนของขากลับนะครับผู้ชมครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีวันละหนึ่งเที่ยวบินจากสนามบินเจด้าหาดใหญ่นะครับสองเที่ยวบินคือวันที่ยี่สิบสาม สองเที่ยวบินและก็หนึ่งเที่ยวบินของวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและก็วันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่สามสิบมิถุนายนก็จะนำผู้ประกอบพิธีฮัจญ์กลับมายังแผ่นดินเกิดก็คือในประเทศไทยของเรานั่นเองครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าในแต่ละปีนั้นก็จะมีผู้ประกอบไปผู้ประกอบพิธีฮัจญ์จากประเทศไทยของเราไปประกอบพิธีฮัจญ์ณประเทศซาอุดิอาระเบียจำนวนที่ไม่น้อยนะครับแล้วก็ทางภาครัฐเองก็ได้มีการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนอย่างภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับเป็นภาพบรรยากาศของ บรรดาญาติญาตินะครับได้ส่ง เครือญาติต่างๆไปประกอบพิธีฮัจญ์ณนครมักกะนี่เป็นภาพบรรยากาศที่สนามบินบ้านทอนหรือว่าสนามบินนราธิวาสนั่นเองครับโดยเมื่อวันที่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็ได้ไปเป็นประธานส่งให้กับพี่น้องฮุจญาตด้วยนะครับแล้วก็มีทั้งผู้นำศาสนานะครับได้มีการขอพรมีการขอดุอาให้กับพี่น้องประชาชนที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์มีความสำเร็จและก็ได้ฮัจญ์มับรูรอย่างลุล่วงด้วยดีนะครับผู้ชมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศดีๆนะครับที่ทางรัฐบาลไทยได้มีการให้การสนับสนุนกับพี่น้องประชาชนโดยไม่มีการแบ่งแยกศาสนาใดนะครับซึ่งในช่วงที่มีพิธีกรรมของศาสนาอิสลามทางภาครัฐก็ได้มีการส่งเสริมให้กับพี่น้องที่นับถือศาสนาอิสลามช่วงที่มี กิจกรรมของศาสนาพุทธนะครับทางรัฐบาลก็ให้การสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมไปเช่นเดียวกันนะครับผู้ชมครับ